คุณอยากรวยหรือคุณอยากนั่งมองคนอื่นรวย เพราะการขาดเงินเป็นบ่อกเกิดของความโชคร้าย
ถ้าคุณอยากรวย แต่คุณชอบพูดคำว่าขอคิดดูก่อน งั้นเงินมันก็ขอคิดดูก่อนเหมือนกัน ว่ามันควรหยุดอยู่กับคุณดีไหม ถ้าในวันนี้คุณยังเป็นคนที่ใช้ชีวิตเหมือนเดิม นั่งมองคนอื่นประสบความสำเร็จ หรือนั่งดูรีวิวความร่ำรวยของคนอื่น คุณก็จะเป็นคนนั้นตลอดไป แต่ถ้าในวันนี้คุณยอมที่จะเปลี่ยนแปลงความเชื่อบางอย่าง และรับพลังงานที่ดีบางอย่างเข้าไปสู่ชีวิตคุณ คุณจะกลายเป็นคนที่โชคชะตาเข้าข้างคุณ และในวันข้างหน้า คุณจะกลายเป็นเศรษฐีคนใหม่ที่ร่ำรวยมาก อย่าลืมว่าโชคชะตาอยู่ข้างคุณเสมอ ถ้าคุณเปิดใจเปิดรับพลังงานที่ดี พลังงานที่ดีจะเปลี่ยนแปลงให้ตัวคุณกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่